กินแท้แล้วพี่
เอาสวัสดีครับมาแล้ว พี่น้องล่องเบิงมื้อนี้ล่องเบิงเอาสวัสดีพี่น้องเนี่ย
ตรงไหนพี่
เอาสวัสดีครับคุณ
สวัสดีครับ
ลูกอีสานไก่ทินหากินคือเก่าครับผมไปใส่บ่ได้แล้วล่ะช่วงนี้ หากินคือเก่าแต่ว่าน้ำคนละสีนะครับเด้อมื้อนี้น้ำไหลจักหน้อย
เอากระโดดมาก็น้อยแหนี่
นี่ สารไก่ทินครับผมอยู่แถวนี้ละน้ำคลองห้วยหนองคลองบึงนี่แหละครับนี่
หาดูข้างนอก
เบิ่งพี่น้องเบิ่งจักสิได้บ่ได้รุ่นเบิ่งครับรุ่น รุ่นซอยกัน
เอาไหม เอาดีกว่า
ไม่เอาปลาจะมาจับกันทำไมอ่ะ
รุ่นเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อแดดก็ฮ้อนฮ้อนแดดพี่น้องเอ้ยฮ้อนครับ
นี่อย่างนั้น
เอาละครับนั่น
ได้
ได้แล้ว
วันนี้หมัน
มีแล้วครับมีรุ่นน้อยๆเพิ่นว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นั่น
มาเลยเจ้เฮ้ยเฮ้ยอยู่ไหน
นั่น เอาเบิ้งครับเบิ้งบาทนี่
เฮ้ย เฮ้ย เอาอยู่ไหนแล้ว
เบิ้งครับเบิ้ง
เหยียบยังเหยียบยังเหยียบยัง
เล่นกันเล่นกันก่อนเนี่ย
เหยียบยัง
เบิ้งเด้อพี่น้องเด้อ
อุ้ย
ตัวกันเฮ็ดจังไดบุนี่
โอ้ยโอ้ยพี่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 
ถ้าเบิ้งเอาครับถ้าเบิ้งเอาหัวน่ะ
เยอะ เยอะกัน แล้วเกิดอีกแล้ว
ของแท้ครับของแท้ ถ้ารุ่นครับถ้ารุ่น
เอาแหอยู่ใส่เดี๋ยวนี้โอ้แหไม่เท่านี่
น้ำบ่เลิกหรอกครับ
ไม่เท่านี่
แต่แดดฮ้อนฮ้อนอยากให้พี่น้องได้เบิ่งหาป่าคือเก่าล่ะไปใช้บ่ได้ หาตะปูตะปานี่ล่ะ ทีมงานเก่าครับสี่สหายสายห้าครับผม
ไปไปลงไปข้างล่างอีกลงไปข้างล่างอีก
บ่บ่บ่
ลงไป
สหายสายห้า
บางนั่นแม่บองบองบองนะบองบองนะตื้นตื้นตื้น ตื่นเปล่า ยิง
อันนี้ก็ตื้นนะเนี่ย
เตื่นเตื่นว่าท่านเป็นว่า
ไปไปพี่กันมา
ได้ยักตัวแล้วอ่อยเพิ่นเบิ่งดูนี่พี่น้องเบิ่งดูนี่
เฮ้ย
โอ้ได้ตัวหนึ่งปลานิดหน่อยปลานิดหน่อยตาบอดไปซ้ำอาลาด
เฮ้ยมีมีนี่ไงเขียนได้แล้ว
เกี่ยวได้แล้วเกี่ยวได้แล้ว
อัน
โอ้เฮ็ดบุญครับเมื่อกี้ปล่อยปลานี่ใหญ่
อุ้ย วันนี้ใหญ่ด้วย
เหยียบแล้วเหยียบแล้วเอาพี่น้องเถอะเบิ้ง
เร็ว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  ยืดยืดเอาจับก่อนจับก่อน
แม่นแท้บ่บาดเนี่ยเอา
ได้ยังได้ยัง
รุ่นครับรุ่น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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเรียง
พี่น้องเอ้ยรุ่น
เดี๋ยวแล้วเหรอไหน
อย่าตัวพี่น้องเด้อ
โอ้นี่ไงนี่ไงนี่ไงปลานิ่งใหญ่ด้วยปลานิ่งใหญ่ด้วย
นี่ครับ
แล้วที่ใส่ปลาทำไมไม่เอาลงมาเว้ย
ลูกอีสานไกลถิ่นวันหยุดครับผมวันหยุดก็มาหาอยากหากินสิล่ะแท็กสิไปทางใด
เดี๋ยวผู้ผู้ใดที่มุดไป เอามาเอาเลย รอให้
แดดก็ฮ้อนฮ้อน
เมื่อกี้ขูดไปตัวนู้นขาขา มุดลงไป
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
ขาฮะขาขานี้
หาได้อีหลีปะนิ่นใหญ่ว่าซั่นเพิ่นว่าเอา
ขาขานี้ อันอันนั้นขาใหญ่นี่อันนั้นขาน้อย
โซ่พี่น้องเบิ่งดูว่ามันสิเป็นของแท้หรือของปลอม
เอามุดลงไปต้องขานี่ไหม เนี่ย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 ขาเนี่ยจับขาจับขาค้ำขาลงไป
ซุ่มแล้วครับนี่
แล้วก็จับหัวดึงขึ้นมา
ซุ่มแล้ว อยู่ฟังครับ ซุ่มให้เบิ่ง
โยนทิ้งเลยเหรอ
หาได้อีหลี
เอาขาขาขา
เพิ่นคือสิบ่คือสิบ่ตัวกันหรอกมั้งสายห้าก็ได้สี่สหายสายห้า
เอาเลยนะ
ลูกอีสานไก่ทินจังซี่ล่ะ ใช่ล่ะโซ่เลยบาทนี่
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นหมุนเลยหมุนเลยหนึ่งสองปึ๊บ
เอา กดจับแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ม้วนไปหอดกัน เอา
ถ้าเบิ่งพี่น้องถ้าเบิ่ง
เดี๋ยวนะพี่ตัวใหญ่ป่ะโชว์เลยโชว์ไปเลยอื้อหือสัตว์
โซ่เลยของแท้ปะ
เป็นได้เหรอ
โลครึ่งครับโลครึ่ง
โซ่เลยโซ่พี่น้องมึงเลย นี่ครับของแท้ครับของแท้เออของแท้ครับของแท้
มามามาไปตรงนั้นจ้ะ เดี๋ยวงานจะเบิด
ลึกๆเราไม่เอาใหญ่ๆเราชอบ
ของแท้ครับ ผ่านวันหยุดครับผ่านวันหยุดครับอยู่นี่
มันมันไปได้หรือเปล่าดูว่า ไปได้
ผ่านวันหยุดข้าแหตุ้มแหรถตุ้มแหรถ
จะได้สุดหัวแล้ว
เปิดฟ้อครับเปิดฟ้อ
ว่าจะตุกคน
อะไรเราไปยังไม่รู้เลย
ตัวนี้เปิดฟ้อ
ไม่คันหัวเหรอ ใส่หมวกทับสีนี่ไม่คันหัวเหรอ
มันก็ไม่คันได้หรอ
เอาละ
อ๋อ ใหญ่อีหลีพี่น้องใหญ่อีหลี
โอ
ใหญ่แท้แน่นอนครับ
้มันง่ายมาเอาแล้วครับป่านี่ มาไต้หวันป่าน้อยเอาป่าน้อยมันงับกินนี่มันมันดี
ครับทีมงานเพิ่นว่าป่าน้อยบ่กินบ่แซ่บว่าซั่นเพิ่นว่า
จ้างจ้างหลายจ้างหลาย
เรียกแต่ตัวใหญ่ๆ
นี่ก็กองมาไต้หวันนู่นตัวสองโลปุ่นจะตามๆเนาะปุ่นจะเอาเนาะ โลโลกึ่งปุ่นเนาะถ้ามี
แมนครับ
ถ้ามันมีก็จะเป็นสองนี่ก็ได้เอาไหม ยามโควิดไม่ได้กิน
นี่ดีครับนี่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 ของแท้ครับของแท้เบิ่งพี่น้องเอ้ยหาแต่ป่าเขาเหรอครับจักสิไปไสวันหยุด <laughs> จังซี่ล่ะ
เพราะเมียก็ชื่อปลาอยู่แล้วครับ
ช่องนี้มาหาป่านะครับเด้อพี่น้องจังไดก็ได้ติดตาม
โอ้ปลาอะไรครับ
ให้แน
เอามาคืนสักเถื่อเลยหมวก
่ ส้มให้แน่ครับผม จักสิไปทางไหน
อ๋อปลาปลาตะเพียนใช่ไหมครับ
ไก่บ้านบ่พ่อแล้วก็เบิ่งเบิ่งพี่น้องข้างๆห้วย
ปลาตะเพียน ปลาตะเพียนปลาตะเพียน
น้ำเปลี่ยนสีครับฝนตกไหมหมู่บ้านฝนตกแห้งแห้ง
เอาเลย
น้ำเปลี่ยนสี
เราได้หนึ่งตัวแล้วโอ้มีเราไม่ใช่นี่หว่า คนนี้คนนี้ลงไปนี่นะลงไปเนี่ยเอาขึ้นมาเอาไปไหน
เอาเอา ตุ้มตุ้มกลางมาไหม
กลางกลางอยู่ไทยวุ้นี่
ใส่ละตัวว่างหันยกให้พี่น้องเบิ่งได้เปียง อันนี้ นี่เนี่ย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 
นี่ครับอย่างไม่มีมีก็โลครึ่งนะครับนี่
ห้องทองแล้ว ครับ
ขี้เตะเลย
เอาจะค่อยรุ่นกันต่อนะครับเด้อจะค่อยรุ่นกันต่อได้แล้วตัวนึงแล้วห้องทองครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าจะค่อยว่ากันไหมสวัสดีครับ